มาฟังธรรมะพร้อมกันนะครับ ในหัวข้อเรื่องทำไมต้องมีมารด้วยนะครับ ตามสไตล์พระอาจารย์ดวงพรธรรมเปิดโลกนิมนต์ครับผม
ก่อนอื่นก็รับบุญกันก่อนนะเราเจอกันก็ขอให้ได้รับบุญรับบุญรับบุญเอาไปต่อยอดต่อบุญต่อบารมีต่อยอดพระพุทธศาสนากันได้ทุกคนสาธุ
สาธุ
ทำไมต้องมีมารด้วย มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นของที่คู่กัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องมีมาร เป็นผู้ทดสอบ
ครับผม
มารคือผู้ที่ประลอง มารเป็นผู้ที่จะต้องเรียกว่าสอบพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราต้องบอกว่าอะไรเจ๋งแค่ไหน <laughs> มันบอก ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีมารผจญ เราจะรู้ได้อย่างไร ว่า เราจะสอบผ่านไม่ผ่าน เพราะว่านักปฏิบัติไม่มีใครสอบเรานะครับนอกจากมารครับ มารสอบเรา เห็นไหม มารสกัดกั้นขัดขวาง ทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอปัญหาเราต้อง ดีใจนะครับอย่าเสียใจ อันนี้คือเคล็ดลับของนักปฏิบัติครับ
ครับผม
ถ้าคุณไม่เจอปัญหา แล้วคุณได้ดังใจได้ดังใจนั้นแสดงว่าคุณยังอนุบาลครับ อนุบาลแล้วนะตอนไว้ตอนไว้เอาไปบ้านเราเหมือนบอก
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงเด็กอนุบาล เรารู้นะว่าต้องทำอย่างไรแม่นปะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติ เราต้องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราเองเหมือนบอกตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครล่ะครับที่จะมาต้อนเราต้อนแล้วแม่นบอก ตอนเนี่ยใช่ <laughs> ต้องบอกตอนนะใช่
อืม ครับผม
แต่ไม่ต้อนครับต้อนไม่ได้ครับแม่นบอก
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะโตแล้วครับ นักปฏิบัติคือโตพอสมควรที่จะตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เด็กอนุบาลพึ่งตัวเองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เราต้องเป็นพี่เลี้ยงแม่นบอก ครูต้องเป็นพี่เลี้ยงแม่นบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเป็นอนุบาล ก็ต้องไปโรงเรียนอนุบาลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเรียกว่า เป็นผู้ใหญ่ ก็นักปฏิบัติคือผู้ใหญ่ครับแม่นบ่ นักปฏิบัติคุณต้องรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ เรียกว่า ยิ่งเจอปัญหา เขายิ่งสู้ ปัญหาเขามีไว้ให้แก้ไข ปัญหาเขาไว้ประลองคน ที่ทำได้แม่นบ่
ครับผม
ถ้าคุณทำได้คุณผ่านใช่ไหม
ครับ
ไม่งั้นก็จะพระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่าวิปัสสนากำจัดซึ่งหนามเสี้ยนนะครับ แล้วถ้าคำว่าหนามเสี้ยนเนี่ยหาเจอง่ายๆไหมครับ
ไม่ครับ
เจาะมันทุกที่เลยมันบ่
ครับ
ขั้นแควไหล แมนบ่
ครับผม
แจ้งมันอยู่หม่องใดมันเดียดดาดเป็นเดียดดาดเป็นบ่ย่างบ่เต็มเท้านี่แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะนั่นแหละครับ วิปัสสนากำจัดซึ่งหนามเสี้ยนก็เพราะว่า วิปัสสนาคืออะไรปัญญาล้วนๆครับ ปัญญาที่อย่างรู้นี่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ไปถึงขั้นนั้นคุณก็เป็นอนุบาลครับ อนุบาลใครหลอกล่อก็ได้มันบ่
ครับ
สำบายสำบายแม่นบ่ คือ แย่งกันทำอะไรก็ได้เหมือนบ่ เพราะว่าคุณยังอนุบาล คุณก็ฝันในฝันที่คุณต้องฝันอะไรก็ฝันไปแม่นบ่อยากฝันอะไรก็ฝันไปเพราะว่ายังไงครูเขาก็เป็นพี่เลี้ยงให้แม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ ปฏิบัติให้ถึงที่สุดเนี่ย คุณต้องเจอกับมารแน่นอนครับ เพราะมารน่ะเขา เป็นผู้ที่จะต้องประลองครับ มารทำหน้าที่ประลอง มารทำหน้าที่ที่จะขัดขวางให้คุณไปไม่ถึง ถ้าคุณถอยแล้วกลับไปเริ่มใหม่แสดงว่า คุณไม่ผ่านแมนปะ คุณกลับไปขึ้นฝั่งเดิม แล้วคุณโทษใครได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ละครับ อย่าหาพวกมาร่วมด้วยเลยครับ มันยิ่งผิด เพราะฉะนั้นอ่ะ ควรจะวิจัยตัวเอง ว่าเราแพ้คือแพ้มันบ่แพ้แล้วคุณเริ่มใหม่คุณเจ๋งแมนบ่ แต่ถ้าแพ้แล้วผ่านคุณไม่ใช่แมนบ่
ครับผม
ไม่ใช่นักปฏิบัติครับ คุณเป็นได้แค่ผู้ที่จะ อยาก ลองคุณก็ได้แค่ลองครับ อยากเห็นคุณก็ได้แค่เห็นครับ อยากลองดู คุณดูครับ เพราะคุณไม่สามารถลงปฏิบัติได้อย่างแท้จริง แล้วคุณจะเจอของจริงตรงไหน เพราะฉะนั้นมารไม่มีไม่ได้ครับ เพราะว่ามารเป็นผู้ที่ติวเข้ม เรียกว่าข้อสอบกูไม่ยอมให้ผ่านแม่นบอก
ครับผม
เข้มไหม
เข้มครับ
เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าจะผ่านนะมารไปได้ง่ายๆแม่นบอก ครูบาอาจารย์กว่าจะจบกันมาได้ ถึงได้บอกว่าตายเป็นตายแม่นบอก เพราะฉะนั้นน่ะคุณจะ มาสู้แค่จิ๊บจิ๊บแล้วคุณก็บอกว่าโนแมนจะอะไร
อืม
คุณว่าอีหยังข่อยก็ว่าฟังบ่ฮู้เรื่อง <laughs> แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคุณจะผ่านมาร หรือไม่ผ่านมารไม่มีใครว่าครับ เพราะว่า คนที่จะรู้ก็คือตัวเรานั่นแหละครับแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าถ้าเราสอบผ่าน เราได้ความรู้พิเศษ ที่นำออกมาแล้วทำประโยชน์ได้จริง นั่นครับ แต่ถ้าเราไม่ผ่าน คุณจะเอาตรงไหนมาทำแม่นบ่
แม่นครับ
มีแต่โทษคนนั้นโทษคนนี้แม่นบ่
ครับผม
นักปฏิบัติเมื่อแท้จริงแล้วเขาก็ไม่โทษใครครับ จะโทษทำไมเพราะเขาก็ไม่ได้ฟังใครมาใส่ในใจเราอยู่แล้วใช่ไหม เสียงเข้าหูตาเห็นรูป หูได้ยินนั่นเองใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไม่ใส่ใจเพราะว่าอะไรเพราะเสียงนั้นน่ะ มาช่วยเราไม่ได้แม่นปะ
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นใครจะติฉินนินทา ใครจะว่าเราดี เราก็ดีตามปากเขาไม่ได้ นี่คือหลักการปฏิบัติที่แท้จริง ใครจะว่าเราชั่ว เราปลอดภัย คนที่พูด อย่ามาใกล้เราเราปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นอ่ะคนไม่มาหาเรา10 คน เราจะทุกข์ทำไมไม่มาหา100 คนจะทุกข์ทำไมแม่นบ่ ไม่มาหา1,000 คนเราก็จะทุกข์ทำไมเพราะอะไร ตนมีที่ผู้เห็นตน แม่นบ่
ครับผม
พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอยู่ ได้ด้วยตัวเองเราเองแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่มาหาเราเราเหนื่อยทำไมแม่นบ่
แม่นครับ
ไม่มาหาเราสาธุให้เขาดีให้หมดซักแม่นบ่ แต่ถ้าเขามาหาเราด้วยการที่ร้องไห้ร้องห่มมามีทุกข์ ก็อย่ามาปลดปล่อยใจเราแม่นบ่
ครับผม
เพราะอะไรเราก็ได้แค่ว่าทำอย่างนั้นซะไปอย่างนี้จะไปนั่น จบแม่นบ่ชี้ทางให้พอ ชี้ทางแล้วคุณทำก็ทำคุณไม่ทำคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรแม่นบ่ นั่นคือไม่ผิดแม่นบ่ ไม่พูดไม่ผิดแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะกล่าวร้ายกันไป ก็เข้าทางมารแม่นบ่ เราก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ว่าเราไม่ดีเราก็จะต้องขอบคุณเพราะอะไร ขอบคุณ เพราะเราจะได้วิจัยตัวเอง เราจะได้ไม่ประมาท ยิ่งเขาพูดมามากเท่าไหร่เรายิ่งประมาทไม่ได้ นั่นไงใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเขาไม่ติฉินนินทามาสิเราจะประมาทแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นขอบคุณครับ ขอบคุณที่จะทำให้เราเดินอย่างมั่นคงแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นครับ
นั่นคือความวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นที่เราจะต้องเดินไปให้ผ่านไปได้แม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดเลยครับ วัดจิตวัดใจเรา ว่าเรา เป็นเหมือนเขาว่าไหมถ้าเป็นเรารีบแก้ไขแม่นบ่
ครับผม
รีบต่อยมันแม่นบ่ต่อยให้ต่อยในนี้แม่นบ่ต่อยให้มันรู้แพ้รู้ชนะแม่นบ่ขึ้นเวทีในนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ต่อยกับใครครับเราต่อยเนี่ยแม่นบ่ ต่อยอยู่กับมารที่เรียกว่าอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละครับแม่นบ่ สู้กันให้มันรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ง่ายๆแล้วก็ได้มาง่ายๆไม่มีค่าเท่ากับของได้มายากหรอกครับแม่นบ่
แม่น
จริงไม่จริง
จริง
เพราะฉะนั้นน่ะมันต้องวัดเว้ยแม่นบ่ มันต้องได้วัดกันสักตั้งแม่นบ่ เอาให้มารู้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวเลยครับ เพราะว่ามีมารจึงขอบคุณเพราะว่าพระพุทธเจ้าขอบคุณมารแม่นบ่
ครับผม
ขอบคุณที่ผจญเราขอบคุณที่ทำให้เราไม่ประมาทขอบคุณที่เราให้รู้ว่าเราผ่านได้ไม่ได้แม่นบ่
ครับ
พอเราผ่านไปแล้วเราโอ้ เราผ่านแล้วช้อยนี้ เพราะคนนี้ พอได้ยินเสียงเขาสวดมรรคองค์แปด ตั้งแต่ข้อ องค์ที่หนึ่งมาถึงองค์ที่แปดฉันบอกตัวเองว่า นี่หรือมรรคองค์แปด ฉันผ่านแล้วเว้ย ฉันอยู่ในตำราเว้ย บอกตัวเองอย่างนี้ครับ แสดงว่าฉันผ่าน เห็นไหมมีใครสวดแล้วบอกว่ามันตัดลงมติให้ตัวเองว่าตัวเองผ่านไหม
ยัง
ไม่มี
พยายามเนาะ
ครับ
ผ่านช้อยไหนมาบ้างให้รู้ แล้วใครที่ เรียกว่าไม่เจอมาเลยเนี่ย ก็อนุบาลอูแวอูแวเพิ่งเขาจับแต่งตัวให้อยู่แม่นบอก ถ้าหากว่าเราเจอมัน นั่นแหละ จึงจะเรียกว่าเข้าสู่การปฏิบัติที่แท้จริง แม่นบอก ถ้าเราไม่เจออุปสรรคอะไรเลยเราเป็นเด็ก เพราะมีคนเคลียร์ทางให้เสมอแม่นบอก
ครับ
แต่ถ้าเราโตแล้วไม่มีใครเคลียร์ทางให้หรอกครับแม่นบอก ทำเองแม่นบอก ชัดไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจ คนที่พูด เพราะว่าคนที่พูด สามารถ ทำได้ อย่างเราไหม หรือว่าทำได้มากกว่าเราไหม ถ้ามากกว่าเราเราจงขอความรู้จากเขา จงขอเป็นลูกศิษย์เขาแม่นปะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้เปรียบแล้วครับ แต่ถ้าหากว่าคนพูดแล้วไม่รับผิดชอบเราได้ ก็อย่าไปวอรี่ มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำเข้ามา <laughs> เห็นเขาว่าไปก็เลยว่ามันจำได้แมนดีอันนี้ว่ามันหนาฟังเด้แมนบอก ก็เลยอย่าไปใส่ใจ เพราะอะไรเพราะเขาไม่เลี้ยงดูเราอยู่แล้วแมนบอก
ครับผม
เพราะว่า ของจริงน่ะเชื่อจึงได้จริงมันบอกไม่เชื่อมันไม่ได้อยู่แล้วมันบอก
แม่นครับ
คุณเชื่อได้แค่ไหนคุณก็ได้แค่นั้นแหละบใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะทางใครทางมันถูกต้องมันบอก
ครับผม
ทุกคนมีครูบาอาจารย์เป็นของตัวเองแม่นบ่
แม่นครับ
อย่าทับถมกัน คุณชอบอย่างนั้นคุณก็ได้แบบนั้นแม่นบ่ เราชอบแบบนี้เราจึงได้แบบนี้แม่นบ่ เรา ชอบพิสดารเราก็จึงได้พิสดารแต่คุณทำได้พิสดารหรือยังก็ไม่รู้แม่นบ่เพราะว่าขั้นเบสิกใครก็ทำได้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิสดารกับ basic ต่างกันนะครับ เพราะที่มาพูดอยู่นี่แค่ basic ครับ เป็นแค่ basic ที่จะพูดอยากให้ชาวบ้านอยากลากย่าอย่างเราเราเนี่ยลูก หลาน ชาวบ้านชาวเมืองเหมือนเราเนี่ยนั่นบอกเข้าใจ เรียกว่า ตัดป้อนเป็นคำๆให้รู้ให้เคยให้คิดได้นั่นบอก
ครับผม
ไม่อยากให้มีบาปมีกรรมหรอกครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดก็หมายถึงว่าเราจะไม่รู้ว่า เราผ่าน ไปแค่ไหนแล้ว ถ้ามารไม่มาผจญเราอย่างยิ่งยวด อย่างชนิดที่เรา เกือบเป็นเกือบตายแล้วปลอดผ่านไปได้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เรา สุดยอดไม่สุดยอดแม่นบ่
ครับผม
อย่างหลวงพี่จิรพงศ์หรืออาจารย์จิรพงศ์ตอนนี้หลวงแม่กล้าเรียกเขาว่าอาจารย์จิรพงศ์ได้เพราะอะไร ก็เพราะว่า เขาผ่านความตายมาแล้วครับ ผ่านมาอย่างที่เรียกว่าเป็นเณรครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าอาจารย์ได้ครับเพราะอะไร เพราะว่า กว่าจะผ่านจุดนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องเล่นครับ คุณต้องมีกุญแจหลายดอกเลยครับ เพราะว่าทุกรูปแบบ เขาผ่านตรงนั้นมาได้มาถึงมาเป็นหลวงพี่ได้ ก็ต้องเป็นเรียกว่าอาจารย์จิรพงษ์ได้แล้วครับ เขาสามารถเป็นอาจารย์ได้ตั้งแต่เป็นเณรแล้วครับ เพราะผ่านวิกฤตนั้นน่ะ วิกฤตเป็นวิกฤตตาย ตายหลายรอบ บอกได้เลยว่าถ้าบุญไม่พอบารมีไม่พอ ปิดครับปิดบัญชีแม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านมาถึงตรงนี้ได้ก็ถือว่า นั่นแหละผ่านมารมาแล้วครับแม่นบ่
ครับ
ผ่านมารมาแล้วก็ใช่ว่าจะหมดนะครับแม่นบ่
แม่นครับ
มันยังต้องสู้ต่อไปครับ เพราะการที่เราจะต้องสูงขึ้นไปมันยิ่งต้องโดนสอยอีกครับมันบ่ แต่สู้ให้มัน ตายแบบไหน เท่านั้นเองมันบ่
ครับผม
หลวงแม่จะไม่สอนให้ใครยึดติดอยู่ก็ต้องใส่สีนี้เท่านั้นนะครับ เพราะสีนี้ มันก็เป็นแค่รูปธรรม ให้รู้ว่าเป็นพระ แต่ไม่จำเป็นต้องยึดหรอกครับยึดที่จิตคุณ จิตคุณเป็นพระหรือเปล่าแม่นบ่ ถ้าจิตคุณเป็นพระ คุณไม่ต้องห่มผ้าคุณก็เป็นพระแม่นบ่ เพราะคุณไม่สามารถไปฆ่าใครได้แม่นบ่ คุณสามารถที่ทำดีได้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชของคุณ อันนั้นครับคือจิตเป็นพระ พระภายใน พระภายนอก ใครก็ทำได้แล้วถ้าใครบอกว่าเป็นพระแล้ว หูก็แม่นว่าเป็นพระแล้วดีเป็นพระแล้วรวยไหมมารวยน้ำกันนะครับ มาเป็นสนิทที่ทอดให้แม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ามันดีมันหลอกใครได้อย่างที่คุณพูดนะคุณมาเป็นเองนะครับ คุณมาบวชให้คุณจะไปนั่งกันตลำบากทำไมครับ ถ้าทำได้แบบนั้นแม่นบ่ไม่ให้เอาเองจะจี้แม่นบ่
แม่นครับ
คุณคิดอะไร คิดว่ามันง่ายเหรอ อย่าคิดให้มันบาปดีกว่าไหมใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ทุกคน รู้ตัวเอง ว่าตัวเองอ่ะ ดีเมื่อตัวเองดีแล้วไปทับถมคนอื่นเขาทำไมแม่นปะ
แม่นครับ
ควรให้กำลังใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักธรรมะ ท่านก็ไม่ได้ต้องการให้เราไปเอากำลังใจจากใคร พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตนเราเป็นที่พึ่งตนก็หมายถึงท่านบอกว่าสอนตัวเองได้บอกตัวเองเป็นให้กำลังใจตัวเองเป็น อบอุ่นคือเราเอง เราไม่ต้องไปว้าเหวอยู่ที่ไหนล่ะเราว้าเหวเรากอดตัวเองได้เราสามารถที่จะให้ความอบอุ่นตัวเองได้ สอนตัวเองเป็น คำว่า ว้าเหว ไม่มีครับ เพราะอะไรเพราะเรามีทุกอย่างอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะ นักปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราตนและเป็นที่เหมือนตน ไม่ได้สอนให้เราฟังใครแล้วทำตามครับ ฟังครูบาอาจารย์เท่านั้นครับ แต่ครูบาอาจารย์ ก็มีทั้งหมด 84,000 สายทางนะครับแล้วคุณอย่าเอามาเปรียบกันว่าสายทางนี้ถูกสายทางนี้ผิดอย่าครับ สายทางไหนก็ดีถ้าคุณทำได้
ครับผม
ถ้าคุณจะไปกรุงเทพคุณจะไป สายทางเส้นไหนคุณก็ไปถึงกรุงเทพเหมือนกัน ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไปทางอวกาศก็ได้ ก็ไปถึงกรุงเทพเหมือนกัน แต่ทางไหนมันถึงเร็ว คุณก็อย่าเหยียบย่ำคนที่ถึงช้าครับแม่นบอก
แม่นครับ
ควรให้กำลังใจ เขามีทุนแค่ไหนเขาได้แค่นั้นก็ดีไหม หรือว่าคุณจะแบกเข้าไปแม่นบอก ถ้าแบกไปได้ก็ช่วยกันแบกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบกไม่ได้อย่าติดฉินเขา แล้วมันจะเข้าตัวมันบอก
ครับผม
เพราะฉะนั้นอ่ะมารไม่มีบารมีไม่เกิดนั้นเขาให้เราระวังตัวเราเองด้วยระวังคนรอบข้างด้วยแล้วก็คนเราเองทุกคนย่อมต้องระวังตัวเองแม่นบ่
แม่นครับ
อย่าทำผิดกันแม่นบ่ อย่าติฉินนินทากันอย่ากลายเป็นมารซะเองแม่นบ่ เราไม่รู้เราเป็นมารตอนไหนแม่นบ่ มารก็อยู่ในนี้ พระเจ้าก็อยู่ในนี้ ทำดีทำชั่วนั่นเองแม่นบ่
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมวจีคือคำพูดที่เราพูดผิดแม่นบ่ ผิดไม่ผิดคนเดียวไม่พอใช่ไหมไปสอนให้คนอื่นผิดด้วยแม่นบ่
ครับผม
นั่นหาพวก แม่นบ่
ครับ
หาพวกร่วมด้วยช่วยกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกอย่าตามน้ำต้องสวนกระแสให้ได้จึงไปที่สูงครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณซาวหาพรรคพวกอยู่เนี่ยแสดงว่าคุณยังไหลตามน้ำครับ แม่นบ่ ขึ้นที่สูงคือต้องโดดเดี่ยวแล้วกล้าโดดเดี่ยวด้วยครับเพราะฉะนั้นไม่กลัวแม่นบ่
ครับผม
ทุกคนที่อยู่กับหลวงแม่มาถ้าหลวงแม่มีกลัวอะไรที่จะหนีแม่มีไหม
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนีก็ตายไหมเนาะ
ครับผม
ไม่หนีก็ตายใช่ไหม นั่นคือมารไม่มีบารมีไม่เกิดครับถ้าเราไม่กล้าเผชิญอะไรเราจะรู้ได้ไงว่าเราเจออะไรแล้วเราจะไหวไม่ไหวไหมบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะปฏิบัติจริงๆแล้วคืออยู่อย่างท้าทายมันบ่ ท้าทายตายก็คือตายมันบ่
ครับผม
รอดก็คือรอด ทุกอย่าง นั่นคือวัด ให้รู้ ว่าถึงไหนแล้วแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาร เป็นตัวพิสูจน์เรา เรายิ่งเจออุปสรรคมากเท่าไหร่ แสดงว่าเรากำลังขึ้นสูงมากเท่านั้น พอขึ้นสูงแล้วก็คือ คนที่จะป่ายปีนขึ้นที่สูงน่ะมันน้อยครับคุณจงเตรียมตัวว่าคุณต้องช่วยตัวเองได้แม่นปะ ใครจะปีนขึ้นถึงคุณไม่ถึงคุณคุณก็อย่ากลัวครับแม่นปะ
ครับผม
กลัวทำไมแม่นปะ ระดับเทพพรหมเท่านั้นถึงจะถึงแม่นปะ เพราะว่า เทวดาเทพพรหมเขา ขึ้นที่สูงได้แม่นปะ คุณอย่าไปหวังเอา อนุบาลมาปีนแม่นปะ มันปีนว่าได้แล้วเนาะคุณไปอุ้มเอาแม่นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเจออุปสรรคคุณเจอปัญหาต้องว่า ให้กำลังใจตัวเองด้วยว่านั่นน่ะคุณกำลัง ขึ้นที่สูงแล้วนั่นคือคุณต้องเป้าหมายของคุณ คุณย่อหย่อนไม่ได้แม่นปะ
แม่นครับ
ถ้าย่อหย่อนแค่คำพูดของคน นั่นน่ะวัดว่าเรากำลังอนุบาลแม่นปะ
ครับผม
ถ้าเราไม่ใส่ใจคำพูดของคนแต่เรามั่นใจในตัวการกระทำของเรา นั่นคือสุดยอดครับ แล้วถ้าหากว่า อาจารย์จิรพงษ์เนี่ย ไม่ผ่านความเป็นความตายแล้วก็ไม่มีความจริงจังจริงใจที่จะเอาชนะสิ่ง ที่เรียกว่าตัวเองเผชิญน่ะได้แล้วก็หลวงแม่ก็ไม่สนับสนุนครับ เพราะหลวงแม่บอกแล้วคติธรรมของหลวงแม่คือสร้างพระดีก่อนแม่นปะ
ครับผม
เพราะพระดีเรายินดีสนับสนุนอย่างนั้นจะดีกว่าไหม
ดี
แต่ต้องพิสูจน์กันด้วยแม่นปะ
ครับ
ดีคือดีไม่ดีคือไม่ดี เพราะไม่ใช่ว่า เราเป็นผู้หญิงสนับสนุนพระ อยากมีผัวเหรอถ้าอยากมีผัวไม่บวชครับแม่นบ่
แม่นครับ
อยากมีผัวถอดผ้าไปเลยครับแม่นบ่ บวชทำไมอ่ะ มันเจอสองเด้งทำไมแม่นบ่ สองเด้งสามเด้งอีกต่างหากแม่นบ่
ครับผม
บ่แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยินดีสนับสนุนคนที่ทำดีครับ แล้วยินดีสนับสนุนคนที่อดทนและก็ฝ่าฟันครับ เพราะการที่เราจะเดินอย่างมีเพื่อน ก็ดีกว่าอย่างไม่มีเพื่อนแม่นบ่ แต่ถ้าหากว่าตอนที่เราฝึกฝนเราต้องยอมที่จะโดดเดี่ยวแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
แม้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเมื่อเราต้องมาสอนคนแล้ว เราก็ต้อง มีใครก็ได้แม่นบ่ถ้าใครอยากเรียนรู้แม่นบ่ ก็ยินดีถ่ายทอดความรู้ให้แต่ถ้าใครไม่อยากเรียนรู้ ไปอุ้มเข้ามาทำไมแม่นบ่ ป้อนใส่ปากมันก็คายทิ้งเหมือนบ่ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้อง นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ ว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนไม่ทำดี ทุกคนก็ไม่ได้ดีเองแม่นบ่
ครับผม
ต่อให้หลวงแม่ มีดีจะให้มันก็เป็นไปไม่ได้แม่นบ่ เพราะก็รับไม่ได้แม่นบ่ ยังมีอีกเยอะ ที่จะเรียกว่าเอามาพูดได้ในเรื่องแบบนี้ ในเรื่องที่มารไม่มีบารมีไม่เกิดหรือว่าทำไมต้องมีมารด้วย มารมันเป็นเบสิกครับ เป็นเบสิกที่จะต้องเรียกว่ามาคั่นรายการแมนบอก
ครับผม
เราอย่าว่าแค่เราเลยครับพระพุทธเจ้าท่านสำเร็จแล้วแมนบอก
ครับ
มีพระพุทธเจ้าก็ยังต้องมีพระเทวทัตแมนบอก ล่องหนหายตัวได้ก็ยัง เรียกว่าแม่ธรณีสูบครับแม่นปะ
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นคิดให้ดี ว่าใครที่ล่องหนหายตัวได้ ก็ยังเรียกว่าอยู่ในโลกิยธรรมครับ ยังไม่เข้าโลกุตระนะครับ โลกิยธรรมล้วนๆครับขั้นฌานต่างๆล่องหนหายตัวได้ก็ขั้นฌานต่างๆครับ เพราะโลกุตระเท่านั้น จึงจะเรียกเป็นอัตโนมัติอย่างเดียว แล้วไม่มีระบุไว้ใน เรียกว่ามรรคองค์แปดมรรคผลมรรคสี่ผลสี่นี้ก็ไม่มีระบุไว้ในเรียกว่า คำว่าโลกุตระ มรรคองค์ที่8ที่สวดกันอยู่ทุกวันนี้ ก็ยังไม่เข้าโลกุตระครับเป็นโลกิยธรรม ขอชี้ไว้เลยอย่างนี้ ว่าโลกิยธรรม เป็นอยู่ในขั้นฌานต่างๆเป็นอยู่ในขั้นที่ว่าแม้กระทั่งพระอริยเจ้าก็ยังกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่เฉยปกติสุขดีอยู่ นั่นเห็นไหมจริงไม่จริง
จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสวดอยู่ ทุกคนสวดอะไรทุกคนก็ต้องรู้ว่าเปรียบเทียบได้แม่นบอกว่าตัวเองไปถึงไหนกันแล้ว
ครับ
ข้อไหนช้อยไหน เจ้าข้านี่อยู่ถึงข้อไหนแล้วคะ จึงบอกเจ้าข้าได้ดิ เอาอย่านานเดี๋ยวเสียงหายครับ เอาดังๆชัดๆ โอ้ยพระเจ้าจอด เสียงมันไม่มีมันอะไร
ไม่ผ่านเจ้าค่ะข้อที่
โอ้ย เฮ้ยก็อยักขันรายการตอนนั้น
เจ้าค่ะ
ไม่ ถ้าก็รีบบอกว่าผ่านมาซะ ผ่านไปก่อนนะไม่ใช่ผ่านแบบสอบผ่านนะผ่านไปก่อนนะ คือยังมาตอบนี่แม่นบ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ อย่าให้ต้องเสียเวลาเยอะมันนะเราต้องรีบ ยกมือผ่านไปก่อนนะไอ้อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะให้พูดเรื่องมารไม่มีบารมีไม่เกิดเนี่ย มีเยอะเลยครับถ้าจะแยกปีกย่อยแบบชาวบ้าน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  รากหญ้าอย่างเราเรายิ่งบอกได้เลยว่ามีอีกเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไป เอาทีละช็อตนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วจะได้มีโอกาส ว่ากันอีกทีแล้วยิ่งเจอขั้นละเอียดรู้ได้เฉพาะตัวนะครับ เฉพาะตัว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 เฉพาะจิตเข้าหันครับ มันจะอ๋อ อันนี้ขั้นหยาบๆครับที่พูดไปเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะยังไม่ได้เข้าเรียกว่าขั้นละเอียด นี่พูดเพื่อให้เราขั้นหยาบๆไปก่อนขั้นอนุบาลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้กับทุกคนได้นำไปพิจารณาว่าจริงไม่จริง จริงไม่จริง
จริงจริงเจ้า
จริงครับ
เพราะฉะนั้นไปขบให้แตกอีกนะฝากไว้แล้วก็มาเรารับบุญกัน ให้บุญกุศลที่เราได้สร้างได้ทำมาแล้วทุกภพชาติให้พ้นจากกุศโลบายของมารขอให้เราได้มีโอกาสต่อยอดพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุ